สวัสดีค่ะ โอ้ย มีมือเดียวเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แซ่บนัวครัวบ้านข่อย สิเฮ็ดเมนูหยังเนาะจ้ะ ว่าสิ นึ่งข้าว มีหลายเมนูนึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ตำบักถั่ว แล้วก็ปิ้งไก่จ้ะ ปิ้งไก่ก็ปิ้งไก่หมักเองเด้อจ้ะ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็นึ่งข้าวก่อนเด้อจ้ะ นึ่งข้าวใส่แก๊สเนาะจ้ะ มาเดี๋ยวสิพามาเบิ่งไก่ ตอนนี้นึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะ เพิ่งจะนึ่ง แล้วก็เอา ข้าว เหนียวเก่าอุ่นนำเนาะค่ะ นึ่งข้าวเหนียวซะก่อนเนาะบัดนี้มาเบิ่งไก่เด้อค่ะ ไก่อันนี้หมักเองแช่ตู้ใส่หมักแล้วคืนหนึ่ง นะคะเดี๋ยวสิไปดังไฟเตาถ่านแล้วก็ สิเอาไปปิ้งค่ะ มันเป็นเนื้อสะโพกเด้อจ้ะสองชิ้นนี่เนื้อสะโพก จ้ะเดี๋ยวสิไปปิ้ง นะคะ หมักไว้ได้คืนหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะ มาดังไฟกันก่อนเด้อจ้ะ ดังไฟตะก่อน อันถ้าให้ถ่านมันแบบว่าติดก้าแล้วแบบบ่ควนเนาะจ้ะ อันนี้ไม้อ่อยไฟเด้นี่ ไม้อ่อยไฟนี่ไม้เสียบลูกชิ้น <laughs> ไม้เสียบลูกชิ้นไม้เสียบหมูยอ เก็บไว้นะคะ เวลานั้นเราก็มาเป็นเชื้อไฟได้ ดังไฟไว้ถ้าปิ้งไก่จ้ะ ติดบ่โอ้ติดติดติด ผู้ใดดังไฟบ่ติด ผู้ใดดังไฟบ่ติดนี่บ่ผ่านลูกเสือเด้อจ้ะบ่ผ่านวิชาลูกเสือเด้อจ้ะ กินเมนูทอดมาดูแล้ว ตอนนี้ก็มากินเมนูย่างก่อน นี่ถ่าน ถ่านนี่ก็เหลือจากกินหมูกระทะ <laughs> เคาะอ่อนจ้ะ ห่วย คือบ่ออก อย่างนี้จ้ะ โอ้ย หาแนวทุบเพิ่น ตัวนี้ได้แล้ว แนวทุบถ่าน อ๋อ ว่าจะย่างไก่ บ่ได้ทิ้งขยะไปทั่วทีปเลยจ้ะ ใส่ถังขยะไว้อยู่ มันกาซะก่อน อยู่เทิงเฮือนก็นึ่งข้าวไว้แล้ว นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้ว จ้ะ นี่ล่ะ เห็นบ่ติดล่ะ ก็นึ่งไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวให้มันติดไฟไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ โอ้ย มือดำตัวนี้ จ้ะ ติดเตาไว้ซะก่อน ติดเตาให้ไฟมันจนว่ามันบ่มีควันจ้ะ นี่มันก็ยังพอมีควันออกอยู่เนาะ จ้ะ หญ้าก็รกรกดอก มื้อนี้มันถืกฝนก็เลยขึ้น อันหมู่นั้นถอนกองเบิดแล้ว นั่นล่ะค่ะ สวนน้อย <laughs> ตำบักถั่ว ไฟกำลังขึ้น เดี๋ยวให้มัน ไฟมันแดงก่อนนะคะ จั่งเอาไก่ลงมาย่างเนาะจ้ะ เบิ่งข้าวเนาะจ้ะ สุกไป ประมาณ 15 นาที โอ้ สุกแล้วจ้า สุกแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวใส่ข้าวเนาะจ้ะเนาะ ใส่ข้าวแล้วก็เอาใส่กระติบเนาะจ้ะ ใส่กล่องข้าวกระติบข้าวเนาะจ้ะ ถ่านก็พอดีเลยจ้ะ บ่แฮงปานใด โอเค เดี๋ยวเรามาย่างกันเลยเด้อค่ะ ไปเลย นี่จ้ะ สองน่องใหญ่ สองสะโพก สะโพกใหญ่ๆ ย่างเลย จัดระเบียบก่อน จ้า ต้องใจเย็นๆเนาะค่ะ อยากกินอร่อยๆต้องใจเย็นๆจ้ะ ย่างไปเลย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะ พามาเบิ่งใกล้ๆเนาะ จ้า โอ้ ไฟแฮง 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 เอาขึ้นก่อนสิไหม้ ขึ้นก่อน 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 เอาทางนั้น หนังมันลงก่อนจ้ะ มันเลยมันมั้ง เลยย่อย อึบ โอเค ค่อยๆย่างไปละจ้ะ โอ้ย คันไปซื้อเขานี่ก็สะโพกหนึ่งก็ประมาณ 45 บาทละจ้ะ แต่ว่าเราซื้อมา 60 บาท ได้สี่สะโพกใหญ่จ้ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันสุกอีกเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ก็ย่างไปก่อน ใจเย็นๆนะจ๊ะ เฝ้าไปเรื่อยๆ ค่ะ มาเบิ่งกันจ้า โอ้ย สีสันสวยงาม สุกแล้วจ้า สุกแล้ว พร้อมรับประทานจ้า สุกแล้วไฟก็มอดพอดี มามามาแซ่บนำกันจ้า โอ้ เบิ่งแหน่ ซูมไปใกล้ๆ ใกล้หลายโทรศัพท์สิตก <laughs> อันนี้หมักเองย่างเอง หมักคืนหนึ่งจ้ะ ก็มาย่าง